เข้าสู่เรื่องที่ 2 นะครับ ก็คือ Value Proposition Canvas อันนี้ครับเป็นแบบจำลองข้อเสนอคุณค่านะครับ เราจะเรียกว่า Value Proposition Canvas นะครับ จะเป็นการลิงก์ระหว่างช่องที่ 1 นะครับ กับช่องที่ 2 ก็คือ Customer Segments กับ Value Proposition นะครับ ว่าเราจะทำให้สร้างคุณค่าหรือมอบของขวัญให้กับกลุ่มลูกค้าแต่ละกลุ่ม Segment แบบไหน มันก็จะมีกลยุทธ์นะครับในการจะออกแบบนะครับเป็นแบบจำลองข้อเสนอคุณค่าที่ตรงใจให้กับ Customer มากที่สุดนะครับ เราจะใช้ตัว Value Proposition Canvas นะครับเข้ามาช่วยหน้าตาของ Value Proposition Canvas นะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ จะมีอยู่ 2 ฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งของลูกค้ากับฝั่งของที่เป็น Value Proposition ก็คือเป็น Product หรือเป็น Service ที่เราจะมอบให้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าตัวอย่างนะครับใน case study ที่อาจารย์จะยกมานะครับ เพื่อให้เราเกิดการเข้าใจและสามารถเขียนช่องของ customer segment นะครับ แล้วก็ value proposition ได้ถูกต้อง จะต้องมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ เราจะแบ่งออกเป็น 2 ฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งของลูกค้านะครับ หรือว่า customer profile นะครับ แล้วก็ฝั่งของ value proposition ก็คือคุณค่าของขวัญที่จะมอบให้กับลูกค้านั่นเองนะครับ ในฝั่งของลูกค้าครับ เราจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนของ gains gains ก็คือต้องการอะไรที่จะทำให้ไปถึงเป้าหมายได้ง่าย คือลูกค้านะ ในมุมลูกค้านะครับ เขาก็คือประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับครับ เขาลูกค้าต้องการอะไรที่จะทำให้ไปถึงเป้าหมายได้ง่ายนะครับ Pains ของลูกค้าคือกำลังมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรอยู่ที่ทำให้ไปถึงเป้าหมายนั้นยาก ก็คือจุดเจ็บของลูกค้านั่นเองคืออะไร เราจะต้องวิเคราะห์แทนลูกค้าไงครับ แล้วก็ Customer Jobs ก็คือลูกค้าต้องทำอะไรบ้างเพื่อตอบโจทย์เป้าหมายที่เขาอยากได้ เราก็ต้อง list รายการ ง่ายสุดอะเราอาจจะต้องพยายามไปสแกนหรือไปสัมภาษณ์ลูกค้าจริง ๆ ก็ได้ ถ้าเราสามารถทำได้แล้วไป survey แล้วก็มาลองเขียนใส่ในประวัติของลูกค้า หรือเราจะไปหาข้อมูลอะไรได้ครับที่ทำให้สามารถใส่แต่ละช่องให้ได้นะครับ ฝั่งที่เป็นของ value proposition นะครับ ก็คือ Gain Creators ก็คือเราสามารถจะนำเสนออะไรเพิ่มเติมที่สามารถตอบโจทย์สิ่งที่เขาคาดหวังได้บ้างเนี่ย ลูกค้าคาดหวังต้องการสิ่งเหล่านี้เราจะทำยังไงให้ตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้ของลูกค้า Pain Relievers นะครับ ก็คือเราสามารถจะนำเสนออะไรเพื่อจะแก้ปัญหาหรืออุปสรรคที่เขามีได้บ้าง คือแก้จุดเจ็บที่เป็น pain points ของลูกค้าเนี่ยแหละครับ อันนี้คือยารักษาที่จะแก้บรรเทาให้ลูกค้า ไม่เป็นอุปสรรคเหล่านี้หรือแก้ปัญหา ของเขาให้ได้นะครับ Products and Service ก็คือจะพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือว่าการบริการอะไรนะครับ เพื่อให้มีฟีเจอร์นะครับอะไรบ้างที่จะต้องตอบโจทย์สิ่งที่กลุ่มเป้าหมายต้องการจะทำ นะครับ อันเนี้ยก็คือ products แล้วก็ service นั่นเองนะครับ ดังนั้นลักษณะของเราครับในการลิงก์ความสัมพันธ์ของ customer แล้วก็ product service ที่เป็น value proposition เนี่ยเราก็ดูนะมันจะได้ 2 แบบเลยนะครับ ก็คือ product ที่เป็น product inspired innovation ก็คือเราเล่นในเรื่องของ value map value map ก็คือ value proposition นะครับ ที่ส่งเสริมให้ customer profile คือส่งเสริมให้ลูกค้า หรือ customer inspired innovation หรือลูกค้าส่งเสริมให้ตัว value map หรือว่าคุณค่า ที่จะมอบให้อะไรเงี้ยครับ มันจะได้ 2 มุมดูว่าเราจะเล่นมุมของ product หรือว่าจะเล่นมุมของ customer นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ครับอาจารย์จะสาธิตคืออันดับแรกคือในการจะกรอกข้อมูลของ customer profile นะ ของ value proposition canvas นะครับ ก็คือเราต้องทำการเลือก customer segment ก่อนนะเวลาจะเติมช่องที่ 1 กับช่องที่ 2 นะครับ ก็คือต้องเลือก customer segment ก่อน สมมุติว่าในที่เนี้ย เราต้องดูว่าเราจะเลือกยังไงนะ วิธีการเลือก customer segment นะครับ ก็จะมีเราจะใช้ตัวของ market segmentation นะคือส่วนแบ่งส่วนของการตลาดนะที่เราทำการเลือกคืออาจจะดูที่ demographic นะ demographic คือดูกลุ่มของประชากร ไม่ว่าจะเป็นอายุ เป็นเพศ เป็นรายได้นะครับ หรือเป็น marital status นะครับ หรือเป็น ethnic background ต่างๆ ที่เราดูในกลุ่มของประชากรนะครับ หรือจะดูในเรื่องของภูมิศาสตร์ ในเชิงของ geographic นะ เป็นระดับ local นะครับ หรือจะเป็น national เป็น regional หรือเป็น international ว่าอยู่ในกลุ่มไหนนะครับหรือในเชิงของ behavioral คือพฤติกรรม เช่น benefits นะเป็น usage rate นะครับ หรือเป็น patterns ต่างๆ พฤติกรรมลักษณะเป็นแบบไหนนะเพื่อเราจะเลือกกลุ่มลูกค้าของเราได้ หรือเป็นลักษณะของ psychographics นะครับ ก็คือดูที่ระดับของ deep เข้าไปในคนซื้อของนะครับ เช่นดูที่ activity ของเขา หรือว่าดูที่ personality บุคลิกภาพ นิสัย คุณค่าต่างๆของเขา หรือดูที่ attitude ในทัศนคติของเขา ในเชิงจิตวิทยาเนี่ยจะ deep ลงไปแบบดูระดับ persona ของ user หรือของ customer เลย อันนี้ครับมี 4 องค์ประกอบแล้วที่เราจะสามารถเลือก customer segment เข้าไปใส่ได้ ยกตัวอย่างเช่นในที่นี้สมมติว่าอาจารย์บอกว่า customer segment ที่อาจารย์เลือกจะเป็น taxi passenger นะ Taxi Passenger นั้นในตัวอย่างที่อาจารย์อ้างอิงแหล่งอ้างอิงมานะครับ อาจารย์ยกตัวอย่าง ซึ่งเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากๆนะครับ ในการจะมาสอนในเรื่องของ value proposition canvas ที่ให้ความรู้และเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับในที่ customer segment ของอาจารย์เลือกคือคนที่เป็นผู้โดยสารแท็กซี่โอเคเราได้ customer แล้วนะครับ คือผู้โดยสารแท็กซี่ เราก็ต้องเช็คดูก่อนว่า คือตอนนี้เราได้ว่าผู้โดยสารแท็กซี่แล้วเป็นช่องที่ 1 ในความหมายคือรู้ว่า customer segment เราคือใครแล้วนะครับ ถัดมาต้องเริ่มทำการใส่ customer jobs นะครับ ก็คือลูกค้าของเราอะครับ ลูกค้าพยายามจะทำอะไร คือลูกค้าต้องการทำอะไร job ของลูกค้านะก็คือต้องการเรียกแท็กซี่ ค้นหาแท็กซี่ ให้เส้นทางแล้วก็จ่ายเงิน อันนี้คือ job ของลูกค้านะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ ถัดมา customer pains ก็คือจุดเจ็บของลูกค้า หมายความว่าสิ่งที่ลูกค้ากังวลใจหรือรบกวนให้ลูกค้าที่จะทำให้มีโอกาสที่จะไม่ใช้บริการหรือทำให้เขาไม่ประทับใจมีอะไรบ้างนะคือจุดเจ็บของลูกค้านั่นเอง ก็คือในช่อง pains นะครับเราก็ใส่ customer pains มีอะไรบ้าง เช่น อาจจะรอนานรอนานนะครับ หรือว่าแบบไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ หรือว่าเรียกเก็บค่าแท็กซี่แพงเกินเป็น overcharge มากกว่าเดิมเนี่ยครับ หรือว่าจะเป็นแบบต้องไปแย่งกับลูกค้าคนอื่นนะในการโบกแท็กซี่ครับเพื่อกว่าเราจะได้รถแท็กซี่มาเงี้ยอันนี้คือจุดเจ็บที่เป็น customer pain ของลูกค้า เราลองดูนะ กลุ่มลูกค้าของเราอะ customer job คืออะไรนะครับ แล้วก็ customer pains คืออะไรนะแล้วก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนจะเติมในช่องของ customer segment ได้นะครับ ถัดมาคือ customer gains ครับ ก็คือประโยชน์หรือว่าสิ่งที่ลูกค้า outcome ที่ลูกค้าต้องการคืออะไรนะครับ ในที่นี้ที่ลูกค้าต้องการคืออะไรครับ ก็คือ arrive on time ก็คือมาถึงที่เลยไม่ได้รอนานนะครับ ก็คือเราก็ fair price นะครับ ก็คือราคายุติธรรมไม่ชาร์จแพง ไม่ overcharge easy payment คือจ่ายง่าย แล้วก็ผู้ขับก็คือเป็นแบบ professional เป็นมืออาชีพ อันนี้ครับ ที่ลูกค้าต้องการในกรณีนี้นะครับ ดังนั้นถัดมาพอเราสามารถกรอกในเชิงของ customer เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาจัด ranking ครับ ในการจัด ranking โดยปกติในการทำ Canvas ไม่ว่าจะเป็น Business Model Canvas หรือว่า Value Proposition Canvas เราก็ใช้แบบใช้ Post-it ในการแปะเวลาระดมสมองในหลาย ๆ ทีมอย่างเงี้ยครับ ในทีมเดียวกันหลาย ๆ คนก็ใช้ Post-it ในการแปะแล้วก็แลกไอเดียกันนะครับ ในถัดมา step ที่ 5 คือการทำ ranking คือการจัด customer priority ในแต่ละอันคืออะไร นะตั้งแต่ตัว Customer Job Customer Pains และ Customer Gains นะครับโดยแบ่งว่าสำคัญสุดเป็นฟังก์ชันหรือเป็นประโยชน์หรือเป็นจุดเจ็บที่สำคัญที่สุดที่เราต้องแก้ก่อนอะไว้บน สำคัญลงมาก็ไว้ล่างนะครับแบบนี้ครับเราก็ทำการจัด ranking นะพอเราทำการจัด ranking นะครับไว้บนไว้ล่างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บแล้วเราทำการจัดแล้วก็ปรากฏว่า เป็น call taxi ต้องทำก่อนหลังจากนั้นค้นหาแท็กซี่ นะครับแล้วก็ give direction แล้วก็จ่ายเงินนะครับจุดเจ็บคืออะไรที่แบบเป็นใหญ่สุดเลยสำคัญสุดคือรอนาน แท็กซี่แพง แข่งกับคนอื่น ขับไม่ปลอดภัยประโยชน์ที่เขาจะได้รับมากที่สุดนะครับก็คือมาถึงที่เลย ราคายุติธรรม professional แล้วก็จ่ายเงินแบบสบาย นะครับอันนี้คือการจัด customer priority นะครับเป็น ranking นะครับดังนั้นอาจารย์สรุปอะครับของตัว customer profile summary นะครับที่เราจัดการคือเราต้องเลือก customer segment ก่อน แล้วก็ทำการกำหนดหรือระบุ customer job นะระบุ customer pains ระบุ customer gains หลังจากนั้นทำการจัด priority ของ jobs pains แล้วก็ gains นะครับในมุมของ customer profile นะครับ พอเราจัดมุมของ customer profile เรียบร้อยแล้วอะเราก็มาดู move มาดูที่ product and service ในมุมของ value map นะครับหรือว่าการสร้าง value proposition นั่นเอง ก็เราก็ดูว่า เราจะทำการเสนออะไรให้กับลูกค้า นะครับในเชิงของผลิตภัณฑ์และก็บริการ ดังนั้นจากปัญหาแล้วเนี่ยครับเราจะเสนออะไรปรากฏว่า Service and Product and Service เราก็เสนอ Taxi Smartphone App คือสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาเพื่อจะตอบสนองสิ่งที่ลูกค้าต้องการ เพื่อจะแก้จุดเจ็บได้นะและสิ่งที่ลูกค้าต้องการทำเราก็เลยสร้างแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Taxi Smartphone App ขึ้นมานะครับไว้ในช่องของ Products and Service นะครับ หลังจากนั้น Pain Relievers นะครับก็คือยาบรรเทาที่จะไปรักษาจุดเจ็บต่างๆของลูกค้า นะครับมีอะไรบ้าง นะครับก็คือ no cash ไม่จำเป็นต้องจ่ายเป็นเงินสด instant booking ก็คือไม่ต้องแข่งกับใคร กดแอปพลิเคชันปุ๊บ แล้วก็ instant booking ได้เลยอะว่าจะได้แน่นอนนะครับ assign driver ได้ด้วย ก็คือแบบสามารถเลือกคนขับได้ด้วยนะครับ assign ได้เลยว่าจะเอาใคร นะครับ แล้วก็ cost system นะครับ ก็คือระบบการจ่ายเงินต่างๆ ซึ่งก็จะเป็นการยุติธรรมอะไรก็ว่าไปที่จะทำให้เป็นยาบรรเทารักษาจุดเจ็บของลูกค้าได้นะครับ อันนี้ก็เราก็ สร้างข้อมูลขึ้นมาก็ใส่ข้อมูลไปที่ Taxi Smartphone App จะสามารถช่วยได้ นะถัดมาตัว Gain Creators นะครับ Gain Creator ก็คือ สิ่งที่จะทำให้ Product ของเราอ่ะ จะสร้างประโยชน์ให้กับลูกค้าอย่างไรได้บ้างนะครับ ก็คือเราจะสร้างประโยชน์ให้กับลูกค้า นะครับของ Product แล้วก็ Service ของเราสร้างประโยชน์ให้กับลูกค้า ก็คือช่วยให้เขาทำอะไรได้บ้างครับ save เวลาได้ Professional Drivers นะคนขับเป็นมืออาชีพ Rating System สามารถให้ลูกค้า feedback ประเมิน คนขับของเราได้ ประเมินระบบได้ แล้วเป็น Visual Map Visual Map ก็คือเป็น Map ที่สามารถมีความแม่นยำพวกเนี้ยครับว่าอยู่ตรงไหนแล้วเช็คสถานะ latitude longitude ตำแหน่ง position ได้เลย อันนี้คือการสร้างขึ้นมาให้มีประโยชน์นะครับที่ Taxi Smartphone App จะสามารถทำได้ พอเราสามารถสร้างเสร็จนะครับไอตัวช่องของ value map อะเราก็ทำการจัด rating เช่นเดียวกัน ranking อาจารย์เรียกเป็น ranking จัด ranking เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นในช่องของ products and service นะจัด ranking ขึ้นมา จำเป็นสุดไว้บน อะไรที่มีก็ดีไว้ล่างนะครับสำคัญไว้บน essential คือจำเป็นอ่ะก็คือสำคัญอ่ะจำเป็นต้องมี แต่ถ้ามีก็ดีจะอยู่ระดับล่างนะครับ บนลงล่างนะ Pain relievers นะครับ แล้วก็ Gain creators นะแล้วก็สามารถจัด ranking ในนี้ครับแล้วก็แปะ post it แล้วก็จัด ranking นะครับพอจัด ranking ได้เสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็ได้แล้วว่า product and service ในที่เนี้ยที่กรณีศึกษาที่อาจารย์ยกตัวอย่าง จากตัวอย่างที่อ้างอิงมานะครับ ก็เขาใช้แค่สร้างแท็กซี่สมาร์ทโฟนแอปถูกต้องไหมแล้วก็ ตัวของ Pain Reliever ก็คือจะเรียงเลยจากสิ่งที่จำเป็นต้องแก้ก่อนเลยต้องเป็น Instant Booking นะครับ แล้วก็เป็น Assign Driver แล้วก็เป็น Cost System แล้วก็ No Cash คือมีก็ดีนะครับ แต่ยังไม่ได้จำเป็นที่สุดแต่มีก็ดีนั้นบนสุดต้องเริ่มแก้ให้ได้ก่อนถึงจะดี นะครับ แล้วก็ Gain Creator Gain Creator ที่สำคัญสุดเลยก็คือ Save Time ไม่ต้องรอนานไม่นะไม่ต้องแข่งกับใคร นะครับ Professional Driver ที่ลูกค้าต้องการที่ Product เราจะเซิร์ฟให้ได้ Rating System นะครับ แล้วก็ Visual Map นะครับ เช็คสถานะต่างๆได้หมด นะครับ เป็นรูปภาพเลย เป็น on map เลยนะครับ พอเราจัด ranking เสร็จนะครับ คือ value proposition canvas เรียบร้อยแล้ว เราจะได้ 2 มุมแล้วครับ มุมของลูกค้า กับมุมของ product and service ของเรานะครับ อันนี้คือเราได้ customer segment แล้วกับ value proposition แล้ว นะครับ สิ่งสำคัญถัดมา เราต้องทำการตรวจอีกรอบนึงครับว่าเหมาะสมกันหรือเปล่า นะครับดังนั้นเราก็ต้องลองทำการเช็คดูว่าในฝั่งของ value map อะครับกับฝั่งของ customer profile อะ สิ่งที่เราเขียนไว้ครับที่เราแปะ post it ไว้หรือเขียนในรายหัวข้อไว้อะเราก็ต้องโยงชี้ดูว่าสามารถ สร้างประโยชน์ได้ตรงกับลูกค้าไหม อันไหนที่ไม่ได้สร้างและไม่ตรงกับลูกค้าก็อาจจะต้องไม่เอา อันไหนที่แอปพลิเคชันเราสร้างได้แล้วก็จะโยงไป นะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ mark ไว้นะครับ ดังนั้นวัตถุประสงค์ก็คือทำการตรวจสอบนะครับ ถ้า match กันเราก็โยงเลย match กัน นะ outcome ที่ได้คือได้ความสัมพันธ์หรือว่า connection การเชื่อมระหว่าง product และก็ service ของผู้ประกอบการนะของเรา แล้วก็ customer jobs Pains แล้วก็ Gains นะครับ หลังจากนั้นเราเช็คปุ๊บมาปรากฏว่า Taxi Smartphone Application นะครับ เราดูที่Taxi Smartphone Application นะลูกค้าต้องการสิ่งเหล่านี้ซึ่งทำได้หมดแน่นอน มาดูที่ Save Time ได้ไหมโอเค Arrive on Time ได้ นะครับ Professional Driver ไหมก็ดู Professional โอเค Rating System ก็เรียกเป็น Professional เช่นเดียวกัน Visual Map ตอบโจทย์ไหม จากประโยชน์ของการสร้างขึ้นมา อันนี้ไม่ตอบโจทย์ดังนั้น Fair Price กับตัว Easy Payment ไม่มี Visual Map ไม่ตรงกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการ เราก็อาจจะต้องไม่เอา เหลือต้องพิจารณาต่อนะครับพอมาดูจุดเจ็บของลูกค้าและสิ่งที่เราแก้ได้หมดไหม ก็มาดูว่า Instant Booking โอเค แก้ได้ไม่ต้องรอนาน Assign Driver ได้คือไม่ต้องแข่งกับใคร ไม่ต้องแข่งกับลูกค้าคนอื่น Cost System ก็คือมีระบบการชำระเงิน ที่แน่นอน ดังนั้นไม่ overcharge แน่นอน No cash มีไหมไม่มี นะครับ Unsafe Driver ทำให้รถขับแบบปลอดภัยก็ไม่มี ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาทำการ match กันระหว่างแอปพลิเคชันหรือ ผลิตภัณฑ์ของเราอะว่า sync กับความต้องการของลูกค้า ในแต่ละหมวดได้ไหมอ่ะตอนนี้อาจารย์ก็ยกตัวอย่างครับอันนี้ก็ติ๊กตามที่ตรงกัน นะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราต้องเมื่อกี้เนี่ยเราคิดขึ้นเองถูกต้องไหมครับ เราเป็นระดับ developer ที่สร้างขึ้นมาเอง สิ่งสำคัญถ้าเราให้ตอบโจทย์มากที่สุดของ value proposition canvas อะ เราจะต้องเอาสิ่งเหล่านี้ไปถามลูกค้าโดยตรงครับ และ test กับลูกค้าจริง ๆ เลยแล้วสมมุติขึ้นมาแล้วลอง test ดูว่า ลูกค้าอยากจะได้แบบสิ่งที่เราคิดหรือเปล่า บางครั้งลูกค้าอาจจะแบบ เราอาจจะคิดปุ๊บอาจจะไม่ตรงกับลูกค้าได้ลูกค้าก็ต้องใส่ feedback กลับมา หลังจากนั้นแบบนี้เขาอาจจะเอาหรือไม่เอา หรือได้โจทย์ใหม่เพิ่มเข้ามาแบบนี้ครับ เราจะทำการ adjust แล้วก็ redesign ของการทำ value proposition canvas ไปเรื่อยๆนะครับในการจะสร้างของ customer segment กับ value proposition ที่ลิงก์ช่อง 1 กับช่อง2เนี่ยครับ ถ้าเราทำแบบให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ เราจะต้องไปสัมภาษณ์ลูกค้า นะครับจริงๆ เพื่อจะ get feedback แล้วกลับมาปรับ canvas ของ value proposition ของเราใหม่หมด redesign ไปเรื่อยๆ เพิ่มแล้วก็ redesign ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ หลังจากนั้นพอเราปรับครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3แล้วก็แล้วแต่ปรับจนกว่าจะให้ user ยิ้มครับ user ยิ้มแปลว่าเป็น best fit ที่สุดละนะครับดังนั้นก็ปรับ redesign ไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเวลาเราทำ template ของ value proposition template ครับก็จะมีเวลาเขียนนิยามสั้นๆ เพื่อให้รู้ว่าคืออะไรของ value proposition template ก็คืออันนี้ครับ เราบอกว่า Taxi Smartphone App ของเราจะช่วยให้ Taxi Passenger ก็คือผู้โดยสารแท็กซี่ที่ต้องการ book a taxi ซึ่งการนั่งรถแท็กซี่นะ จองแท็กซี่นะ โดยใช้ระดับของ minimizing นะ รอแท็กซี่แบบน้อยที่สุด คือลดปัญหาการรอแท็กซี่นะ แล้วก็ enjoying กับ affordable price ก็คือสนุกกับการจ่ายในราคาที่ไม่แพง ไม่เหมือนกับแท็กซี่บริการแท็กซี่โดยทั่วไปที่โทรศัพท์มาที่ผ่านการโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยหรือการ call อะไรเงี้ย คือเนี้ยครับเวลาเราเขียนใน value proposition template ก็จะมี case study ที่จะให้เราเขียนแบบเนี้ยเพื่อเป็นการสรุป value proposition canvas ที่แท้จริงที่ลูกค้าต้องการมากที่สุดแบบนี้ครับ ซึ่งความจริงก็คือจะมีหลาย ๆ อันก็ได้นะแล้วแต่เราจะกำหนดนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของการสร้าง value proposition canvas นะครับเพื่อจะเติมเต็มช่องที่ 1 กับช่องที่ 2 นะครับ ก็คือ value ก็คือ customer segments กับ value propositions นะครับ ซึ่งอาจารย์สรุปอีกรอบนึงของ value proposition canvas นะตัวย่อคือ VPC ใช่ไหมก็จะช่วยให้เรา clarify ความต้องการของลูกค้า แล้วก็การสร้างคุณค่าให้กับเขาที่ชัดเจนที่สุดนะครับ แล้วก็ทำการ extract value proposition ขึ้นมาโดยใช้ adlibs ตัวนี้ในการเขียนนะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบโดยการเอาที่เราเขียนนะครับ ไปคุยกับลูกค้าเลยว่าลูกค้าต้องการอะไรหลังจากนั้นได้รับ insight เข้ามาของลูกค้าโดยตรง แล้วก็ทำการอัปเดตตัว value proposition canvas ของเรา อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่อาจารย์ยก case study ขึ้นมาของการทำตัวอย่างของ value proposition canvas นะครับนี่ของ Tesla นะครับลูกค้าแล้วก็ product and service นะครับ มีอะไรบ้างฝั่ง value map นะ Job to be done ก็คือ customer job ของลูกค้าเขาต้องการความแตกต่างจากแบบอื่นนะ ต้องการ distance trip นะครับ long distance trip ต้องการ commute to work นะ convey an image of success แล้วก็ personality personal mobility นะครับ pain ของเขาก็คืออะไร ขาดตัว charging station โอเค ซื้อก่อน price drop นะครับ fear กลัวแบตเตอรี่หมดนะ frequency ในการชาร์จความบ่อยหรือว่ากลัวอุบัติเหตุต่างๆ นี่คือประโยชน์ที่เขาต้องการคือเป็น brand recognition เป็นการ High Safety Rating นั่งได้ 4-7 คน High End Battery Tech ที่เราต้องการนะ แล้วก็สามารถขับได้ 250-400 กิโลเมตร Compliments of Friends อ่าฮะ เป็น Perform like a Sport Car นะครับ แล้วก็ Design นะครับ อันนี้เราสร้างเป็น Product and Service ก็เป็นอะไร8ปีแบตเตอรี่ที่รับประกัน โอเค นะ มี Fuel Option มี Model S นะครับ แล้วก็ Model X3 นะครับ ที่เขาจะ support นะครับ Pain Reliever นะ นั่งได้5บวก2 seat นะ Charging Network Charging 45-90 กิโลเมตรต่อเฮิรตซ์นะครับ Gain Creator ก็มีอะไรบ้างที่สร้างประโยชน์คือ performance นะ0ถึง100 กิโลเมตร per hertz มีโฟกัสไปที่ Design and Style นะครับ เป็น High Tech Feel 17 Touch Screen แล้วก็เป็น Autonomous Car ขับรถได้แบบอัตโนมัติ อันนี้ครับก็เป็นตัวอย่างของตัว Tesla นะครับ ที่ยกตัวอย่างขึ้นมาเราสามารถเอาเนี่ยไปเป็นตัวอย่างในการเขียน Business Model ของเราได้นะครับ ในช่องของ Customer Segment นะครับ กับตัว Value Proposition นะครับ ก็เป็นอีก Canvas หนึ่งที่ทำให้เราสามารถใส่คุณค่าของช่องที่ 1 ที่เป็น Customer Segment กับช่องที่ 2 ที่เป็น Value Proposition ได้ตรงมากขึ้น เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยให้เราสกรีนนะครับ ดังนั้นรอบแรกในการทำปกติเราอาจจะทำเขียนผ่าน Business Model Canvas ทั่วไปให้เสร็จก่อนทุกช่องก็ได้ และถ้าเราต้องการจะเล่นคุณค่าของช่องที่ 1 ที่เป็น Customer Segment นะครับ กับตัว Value Proposition เราอาจจะต้องใช้ Canvas ของ Value Proposition Canvas นี้เข้าไปเสริมในช่องที่ 1 กับช่อง 2 นี้ให้มีพลังมากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้มีประโยชน์กับธุรกิจที่เราสร้างขึ้นในการออกแบบธุรกิจของเราก่อนจะลงมือทำจริงนะครับ